เออนะครับ ก็ไม่ได้อยากจะโชว์สักเท่าไหร่นะ ฮะ อะไรนะ
อะไรเปล่าเลย
เปล่าเหรออะไรนะ อ๋อไม่ใช่ คิดว่ามีคนโทรมาครับนี
เอ อ่ รูปคู่ที่แท้ทรูนะคะแดงดำแต่ส้มคู่นะคะส้มคู่ส้มใจคนสวยต้องคู่กับคนหล่อ
ใช่ ไปครับ เดี๋ยวไปออกงานนะครับเดี๋ยวลิฟต์มันจะปิด
คนดูดี อ่ะหรือมันจะปิด ไม่ทันจะแง้มเลยมีการบันทึกการบรรยายหรือเปล่าคะอ๋อกลัวมากเลยค่ะเพราะว่าคุณบินไปบ้านบ่อยมาก คุณบินไปบ้านบ่อยมากตั้งแต่ออกรายการหัวแทบแตกเลยรู้สึกว่า มีฉายาด้วยผมเป็นคนตั้งฉายาให้คนอื่นก็เป็นมิสอนอนะครับ คนอื่นก็เป็นมิสอนอขึ้นโรงพักกันเป็นว่ามีเป็นมิศาลนะครับ ขึ้นศาลเป็นว่าเล่นเลย ขึ้นศาลเป็นว่าเล่นเลยไปศาลเนี่ยจนรปภที่จอดรถจำหน้าได้นะรู้ว่าคุณแพรรี่มาก็จะมี parking อยู่ในศาลอาญาเนี่ยถ้าใครเคยไปนะคะศาลอาญาจะมีที่จอดรถอยู่ไปใช้บริการได้นะคะ กาแฟอร่อยมากกาแฟอร่อยมากค่ะกาแฟที่ศาลอร่อยมากคุณเล็ก ก็มันก็ไปด้วยกันได้ค่ะเพราะขนาดบางรูปอันนี้พูดถึงนะครับในที่พูดเรื่องเด็กส้มขนาดพระบางรูปท่านยังมีเป็นบวชนักธุรกิจเลยนะครับ บวชแรกๆก็ตอนบวชเข้าไปใหม่ๆก็ยังเป็นนักบวชอยู่นะครับพอบวชนานๆก็เป็นนักอสังหาเฉยเลย ว่านซื้อที่เกือบจังหวัดเลยนะไม่รู้เอาไปทำไมนักหนา สร้างสนามฟุตบอลอีก นี่ต้องเอาพระมาสอนเรื่องธุรกิจเลยถูกต้องแล้วเขาถึงบอกไง อยากรู้ธรรมะให้ไปถามกันว่าแต่ถ้าอยากรู้ไอทีให้ไปถามพระ สมัยก่อนที่อะไรนะ สมัยเป็นพระไม่รู้ตอนนี้เจ๊งไปหรือยัง ดูที่จำชื่อไม่ได้ละ พันโทพันทิพย์เคยเดินเหรอครับไปเช่าพระเหรอครับไปหาบอยท่าพระจันทร์เหรอ หาบอยท่าพระจันทร์เหรอ10 ล้านขอแกะดูก่อนได้ไหม ถ้าแท้นี่10 ล้านเลยนะที่บอกมาเนี่ยถ้าแท้นี่10 ล้านเลยนะบอกขอแกะนะแกะมาแกะมาว้ายแท้ไม่ใช่ว้ายปลอม10 ล้านไม่ได้10 บาทก็ไม่ได้ พันทิพย์ศูนย์ไอทีเลยสมัยก่อน ไปชั้นคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่ได้เจอฆราวาสเลยนะครับ โอ้โหเหลืองเลยแล้วล่าสุดเมื่อวานมีใครทำรูป AI มาไม่รู้ จะไปเที่ยวแชร์นะบางทีเดี๋ยวนี้ดูข้อมูลดีๆนะคะในโซเชียลเป็นรูป AI หรือเปล่า AI กับภาพจริงแทบจะแบบเหมือนกันเลยนะทุกวันนี้ ในโซเชียลเมื่อวานมีคนแชร์ว่าเลยภาพ4-5 รูปอยู่ในช็อปแอปเปิลเนี่ย โอ้โหดูไปดูมาภาพก็ยิ่งภาพลักษณ์ก็ไม่ดีอยู่คนทำ AI ภาพ AI ก็เหลือทนนะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องขายของเนี่ยไม่ต้องเอาไม่ต้องจ้างคนนะ AI มาได้หมดใน TikTok ในอะไรต่างๆนะครับมีใครทำตะกร้าใน TikTok บ้างไหมมีใครขายของอะไรในเรื่อง สอนบ้างดิครับ ทำไมคุ้นจังเลย เคยจ้างผมไปรีวิวหรือเปล่า โอเคแล้วเราดีกันนะเดี๋ยวไป เดี๋ยวมีราคาพิเศษนะครับเพื่อใครอยากเปิดรับหมดนะคะยาดมเดนชิตรงนี้ผมไม่ใช่ลิซ่าผมก็เดนชิเต้ก่อนนอนทุกวันนะคะ มีคนแบบแซวว่าหนูหน้าคล้ายอยู่นะ หนูคิด หนู คิดกี่เปอร์เซ็นต์ดี หนูคิด 30% ของลิซ่าพอค่ะ โอ้30ยังโหเลยเหรอ10% พอค่ะ อาจารย์ดรมึงเอาความมั่นใจไปจากไหนเนี่ยแต่ใช้จริงๆนะคะท่านใช้ดีจริงใช้หรือเปล่าคะเดชิเต้ ทุกคืนก่อนนอนยิ่งมีแฟนนอนด้วยนี่ต้องยิ่งใช้เลยนะคะ ตื่นมาปากหอมมากไม่ใช่อะไรค่ะลุกขึ้นมาแล้วไปแปรงใหม่ นอนกับผู้ชายเนี่ยแล้วตื่นมาเข้าน้ำตี 5ไปเข้าน้ำก็แปรงฟันใหม่แล้วตื่นเช้ามาอีกทีประมาณ8 โมงถ้าไม่ปากหอมเขาตี 5ไปแปรงฟันมา ใช้ดีจริงไหมคะท่านอาจารย์ ดี ต้องบอกว่าดีที่คะแต่ไม่ดีได้ยังไง พูดเรื่องธรรมะแล้วกันเขาบอกว่าให้มาคุยเรื่องธรรมะนะคะใครมีคำถามจดไว้ก่อนนะเดี๋ยวหนูจะเข้าเรื่องเข้าราวว่าทำไมธรรมะมันจำเป็นกับเรื่องของการ ทำธุรกิจยุคนี้มีแต่คนอยากรวยนะคะใช่ไหม ถ้าไม่อยากรวยก็จะมานั่งอยู่ที่นี่ทำไมเพราะว่าเป็นเจ้าของธุรกิจทั้งนั้น อยากรวยมาเข้าคอร์สกับท่านอาจารย์ดร.แสงสุขก็คิดว่าเขาก็คงจะมี วิธีการมีคำแนะนำมีอะไรดีๆหลายอย่างที่จะมาแนะนำเราให้เราประสบความสำเร็จในแบบท่านใช่ไหมครับทุกคนก็มีไอดอลมีบุคคลต้นแบบที่เราอยากจะประสบความสำเร็จอย่างเหมือนกันแต่ทีนี้เมื่อไม่นานเนี่ยผมเคยไปบรรยายแล้วหนูก็ให้ไปบรรยายกับพนักงานของ อะไรนะ มอเตอร์เวย์พนักงานมอเตอร์เวย์แล้วก็พูดเรื่องนี้แหละเพราะว่าทุกยุคนี้เรื่องเงินมาเป็นที่หนึ่งเลยปัญหาทุกอย่างเรื่องเงินที่ทยอยจะเข้าเรือนจำไปก็เรื่องเงินทั้งนั้นนะคะระวังให้ดีเราก็เลยบอกว่ามี3อันให้เลือกลองแบบตั้ง ซิว่าตั้งลำดับความสำคัญที่ว่า3อันเนี้ยอันไหนสำคัญที่สุดในชีวิตของพี่ๆลองตั้งเอาหนูมีให้เลือก1 3งอหนูบอกว่ามี3งอให้เลือกเอาเมื่อวันไปบรรยายให้ มอเตอร์เวย์เขาบอกเลือกเอา3อันนี้แล้วถ้าเลือกอันไหนนี่แหละมันก็จะเป็น สิ่งที่มันจะส่งผลต่อวิธีคิดของเราต่อการเป็นเจ้านายตัวเอง เริ่มตั้งแต่ ขายน้ำพริก ขายน้ำพริกก็โดนว่านะโอ้ยไปเรียน9สึกออกมาขายน้ำพริก ทำไมที่อยู่ในวงการทำงานสบายมาขายน้ำพริกทำไมโอ้ยกว่าจะได้เจียวหมูเนี่ยโอ้ยกว่าจะกระทะหนึ่งกว่าจะได้ไม่เต็มป้าข้างบ้าน เขาจะมีไมเต็แบบนี้เพราะเขาไม่เข้าใจว่าหนึ่ง เรามีกลุ่มลูกค้าเรามี target เรามีกลุ่มลูกค้าเรามีตลาด หนูว่ามี mindset บอกว่าไม่ใช่หนูนะตอนที่เริ่มทำธุรกิจว่า หนูจะเปลี่ยนยอด follow ยอด follow ยอดผู้ติดตาม จะเปลี่ยนยอดผู้ติดตามคนที่ติดตามในทุกแพลตฟอร์มให้เป็นลูกค้า เปลี่ยนยอดผู้ติดตามให้เป็นลูกค้าเปลี่ยนยอด follow ให้เป็นเงินในบัญชี อยู่ดีมันก็คิดได้เองนะเพราะรู้สึกว่าอ้าว เฟซบุ๊กคนตาม4.5 ล้านตามไปทำไมเฉยๆตามไปทำไม ตามไปทำไม คนบางคนทำแดงหาลูกค้าแทบตายนะ หาลูกค้าแทบตายบางทีเขาเป็นเจ้าของแบรนด์เขามีเงินแต่เขาไม่มีช่องทางเขาก็ต้องไปจ้าง influ ใช่ไหมในการรีวิวในการปักตะกร้าในการทำการตลาดในอะไรก็ว่าไปแล้วไม่ใช่ถูกๆนะครับเงินที่เสียไปจากการทำการตลาดแต่หนูรู้สึกว่าเฮ้ยเรามี <coughs> ผู้ติดตาม เรามีผู้ติดตาม Facebook คนติดตาม 4.5 ล้าน TikTok คนติดตาม 2.8 ล้าน นี่ไม่รวม IG ไม่รวม YouTube อีกนะครับเรามีผู้ติดตามเยอะมากแล้วเล่นโซเชียลไปวันๆมันได้เลยมันไม่ได้อะไร ทำไมไม่เอาช่องทางที่มีเป็นช่องทางในการทำมาหากินอยู่ดีๆก็คิดแบบนี้แหละแล้วก็เริ่มต้นทำ ขายน้ำพริกขายน้ำพริกด้วยทุน0 บาท หลวงพี่แพรรี่โม้แล้ว มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทัง ขายน้ำพริกด้วยเงินทุน0 บาทอันนี้ไม่ได้โกหกนะครับเงินทุน0 บาททำได้ไง ทำได้เพราะเรามีสิ่งที่มันมีค่ากว่าเงินคืออะไร ทุกคนรู้ไหมครับว่าสิ่งที่มันมีค่ากว่าเงินเราอาจจะเสียเงินเป็น10 ล้านเสียไปถ้ามันเสียไปเสียเงินเสียทองเสียของมีค่าเสียได้แต่เสียอย่างหนึ่งเสียไม่ได้คืออะไร เครดิตโอ้ยมากตบมือค่ะ ถึงว่าเนี่ยลูกค้าโกงผมเยอะมาก หนูก็รู้นะเสียอะไรก็ไม่เท่ากับเสียเครดิตนะครับ เสียเงินเสียทองถ้ายังมีเครดิตหาได้ไหมหาได้นักคนทำธุรกิจหลายคนต่อให้ลงทุนล้มเหลวแต่เครดิตดีเป็นคนมีสัจจะเป็นคนทำอะไรที่มีความมุ่งมั่น ไม่บิดหนี้ มีความรับผิดชอบเวลาล้มเพื่อนช่วยนะคะถ้าเป็นคนมีเครดิตหนูก็